สวัสดีครับ วันนี้จะมา ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่เราพูดถึงเรื่องของ กระท่อมนะครับ ว่าพอได้รับการปลดล็อก ตามพรบ ยาเสพติดให้โทษนะครับ ฉบับที่แปด นะครับ ที่ประกาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่ผ่านมานะครับ เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ว่ากันว่าตัวกระท่อมเนี่ย เป็นตัวเชื่อมสัมพันธภาพและสร้างความสุขในหมู่ในหมู่เพื่อนฝูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่า ขานระหว่างคนใต้ที่เขาใช้ด้วยกันนะครับ ซึ่งผู้ใช้กระท่อมมักบอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้ หลังจากเคี้ยวใบกระท่อมพวกเขาจะมีชีวิตชีวานะครับ สดชื่นกระปรี้กระเปร่า และอยากทำงาน บางคนบอกว่าเขารู้สึกแข็งแรงและสุขภาพดี พอได้เคี้ยวใบกระท่อมแล้วก็หวน หวนในภาษาใต้ก็คือแปลว่าดื่มนะครับ น้ำอุ่นตาม บ้างบอกว่ารู้สึกอารมณ์ดีไม่เครียด ในตอนเย็นเวลาเขาเลิกงานกันแล้วนะครับ ก็ เลิกหรือเลิก เอ่อ ช่วงสายๆ หลังจากขายน้ำยางพาราเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ใช้กระท่อมมักไปรวมตัวกันที่หลังบ้านคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ พบปะสังสรรค์กันเป็นปกติอะครับ แล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบ และเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ พวกเรื่องงานเรื่องครอบครัวอะไรเรื่อยเปื่อยไปอะครับ ระหว่างที่คุยกันเนี่ยเขาก็จะ กินกระท่อมไปด้วยนะครับ เคี้ยวกระท่อมร่วมกับการจิบชาหรือกาแฟ เขาก็จะไม่ได้ดื่มเหล้านะครับ ทำให้มิตรภาพของผู้ใช้กระท่อมเนี่ยจะมีความเหนียวแน่นยาวนานกว่ามิตรภาพของคนที่ดื่มเหล้า เพราะเหล้ามักทำลายมิตรภาพนะครับ กลุ่มกลุ่มที่กินกระท่อมเนี่ย ก็จะนั่งหรือคุยสังสรรค์กันเนี่ยไม่เกิน สามทุ่มนะครับ แล้วก็จะแยกย้ายไปพักผ่อน เพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานผิดกับกลุ่มที่กินเหล้าที่ ส่วนใหญ่ก็ สว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ที่ที่ชาวใต้ก็จะใช้กันนะครับ ทั้งนี้ผลกระทบ ที่มีต่อการใช้กระท่อมต่อสุขภาพเนี่ย อันนี้เป็นจากงานวิจัยนะครับ ก็คือ มีผู้ที่ใช้ พืชกระท่อมเนี่ยแบบพื้นบ้าน ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษา แล้วก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ รองลงมาคือรับจ้างทั่วไป ในจำนวนนี้เป็นผู้ใช้กระท่อม ห้าร้อยยี่สิบหก รายนะครับ และก็ไม่ได้ใช้กระท่อม ห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย ในจำนวนผู้ใช้กระท่อม ห้าร้อยยี่สิบหก รายเนี่ย แบ่งเป็นผู้ใช้กระท่อมทุกวัน หรือใช้เป็นประจำ สามร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ และใช้บางครั้งคราวจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย พบว่า ในกลุ่ม ผู้ที่ใช้กระท่อมเป็นประจำเนี่ยร้อยละ สี่สิบเอ็ด มีอาการกลัวฝน ร้อยละ สามสิบห้า มีอาการเบื่ออาหาร ร้อยละ สิบห้า มีอาการท้องผูก นะครับ ร้อยละ เจ็ดสิบแปด มีอาการถอนยาเมื่อไม่ได้ใช้กระท่อม ส่วนกลุ่มที่ใช้ครั้งคราวมีอาการน้อยกว่า กลุ่มที่ใช้ประจำประมาณ สองถึงสาม เท่า นะครับ อันนี้ก็จะมี ข้อที่ทุกคนจะพูดถึงว่าใช้กระท่อมเนี่ยแล้วกลัวฝน กลัวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาพูดถึงกันนะครับ และวันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ เกี่ยวกับกระท่อม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ